ไหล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  ว้ายไป ส่งตูด ไม่ไหวครับ คลัตช์จะหมดแล้วครับพี่น้อง อืด อืดไม่มีจังหวะครับ อย่าให้ฟันปีศาจขึ้นไปกระแทกตูดนะ เดี๋ยวเคลียร์ก่อนเคลียร์ก่อน เคลียร์ก่อนเดี๋ยวเอาใหม่ ถอยยาวๆ ถอยยาวๆถอยยาวๆ ช่วยส่งครับให้ถึงเป้าหมาย โอ้ เอาอีกเอาอีก ต้องให้หัวหน้าโจ้ยขับ เออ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 เกือบแล้วเกือบแล้วโอ้ยสุดกด อีกอีก อีก อีก ไม่ไหวแล้วครับ มาช่วยแล้วครับ <laughs> ไม่ไหวไม่ไหวใส่หัวครับ